มีช่วงหนึ่งที่คุณอาจเริ่มรู้สึกแปลกกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่เพราะความสามารถหายไป แต่เพราะคุณไม่รีบใช้มัน คุณยังรู้ว่าถ้าจะลุกขึ้นจัดการ คุณทำได้ ถ้าจะเร่ง คุณก็เร่งได้ และถ้าจะกลับไปเป็นคนที่เก่ง ชัด และคุมทุกอย่าง คุณก็ยังทำได้เหมือนเดิม แต่คุณไม่ทำ ไม่ใช่เพราะหมดไฟ และไม่ใช่เพราะไม่เอาแล้ว แต่เพราะบางอย่างในตัวคุณเริ่มลังเลกับการกลับไปเป็นคนเดิมทันที นักรบระดับลึกมักเจอช่วงนี้หลังจากวางโจทย์ วางบทบาท และยอมอยู่กับวันที่ไม่ต้องรู้คำตอบ ทันทีที่สนามเงียบลง ความเก่งแบบเดิมจะยืนรออยู่ตรงขอบสนาม พร้อมจะถูกหยิบกลับมาใช้ เหมือนอาวุธที่คุ้นมือ และคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณยังเก่งอยู่ไหม แต่คือ คุณจะรีบกลับไปใช้ความเก่งนั้น เพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย หรือจะยอมอยู่กับช่วงที่ยังไม่ต้องพิสูจน์อะไร แม้จะไม่คุ้นก็ตาม ชีวิตในจังหวะนี้ไม่ได้ขอให้คุณเก่งขึ้น แต่มันกำลังดูว่า คุณจะอยู่ได้ไหม โดยไม่ต้องแสดงความเก่งนั้นตลอดเวลา ความเก่งไม่ได้มาในรูปของการลงมือทำเสมอไป ในบางครั้งมันกลับมาในรูปของความคิด การประเมินหรือการเตรียมพร้อมล่วงหน้า คุณอาจยังไม่ได้ทำอะไร แต่ในใจเริ่มจัดลำดับแล้วว่า ถ้าจำเป็นคุณจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร จะพูดอะไรหรือจะวางแผนแบบไหน นักรบระดับลึกเริ่มสังเกตว่า ความเก่งแบบนี้ไม่ต้องใช้แรงมาก และไม่ต้องประกาศ มันโผล่ขึ้นมาเองทันทีที่ใจรู้สึกไม่มั่นคง หรือกลัวว่าจะช้าไป ไม่ใช่เพราะคุณอยากควบคุม แต่เพราะความเก่งเคยเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่คุณใช้พาตัวเองผ่านหลายช่วงชีวิตมาแล้ว และเพราะมันเคยช่วย ใจจึงหยิบมันขึ้นมา ก่อนจะถามว่า สนามนี้ต้องการมันจริงหรือเปล่า นักรบระดับลึกไม่ดึงความเก่งนี้ออก และไม่ผลักมันไปไกล เขาเพียงเห็นว่าการที่ตัวเองพร้อมจะเก่งไม่ได้แปลว่า ต้องรีบใช้ความเก่งนั้นทันที เพราะบางสนามไม่ได้ต้องการคนที่เก่งเร็ว แต่ต้องการคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรวางอาวุธเดิมไว้ก่อน วันที่ 305 เมื่อคุณไม่รีบกลับไปเป็นคนเก่งของตัวเอง นักรบระดับลึกไม่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองยังเก่งอยู่ เมื่อคุณไม่รีบหยิบความเก่งกลับมาใช้ ความรู้สึกหนึ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นมา ไม่ดังไม่รุนแรงแต่ค้างอยู่ เป็นความรู้สึกว่าคุณน่าจะทำได้มากกว่านี้ หรือน่าจะจัดการให้ดีกว่านี้ ทั้งที่ไม่มีใครตำหนิ และไม่มีอะไรพัง นักรบระดับลึกเริ่มเห็นว่าความไม่สบายใจนี้ไม่ได้มาจากสถานการณ์ แต่มาจากช่องว่างระหว่างตัวตนเดิมกับจังหวะใหม่ ตัวตนเดิมเคยรู้สึกปลอดภัย เมื่อได้แสดงความสามารถ เมื่อได้ควบคุม และเมื่อได้พิสูจน์ว่าตนเองยังเอาอยู่ เมื่อความเก่งนั้นยังอยู่ แต่ไม่ได้ถูกเรียกใช้ ใจจึงเหมือนยืนอยู่กลางอากาศ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะเครื่องมือที่คุ้นยังวางอยู่ข้างตัว โดยที่คุณตั้งใจไม่หยิบมัน นักรบระดับลึกไม่รีบทำให้ความไม่สบายใจหายไป และไม่ใช่ความเก่งเพื่อกลบความรู้สึกนั้น เขาเริ่มเรียนรู้ว่าความไม่สบายใจนี้ไม่ใช่สัญญาณให้กลับไปเร่ง แต่มันคือจุดที่บอกว่าคุณกำลังยืนอยู่ ในสนามที่ความเก่งแบบเดิมไม่ใช่เงื่อนไขหลักอีกต่อไป และการยืนอยู่ตรงนี้แม้จะไม่คุ้น อาจเป็นสิ่งที่เปิดพื้นที่ใหม่ ให้ชีวิตค่อยๆจัดรูปของมันเอง มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของนักรบ การวางความเก่งไว้ข้างตัว โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร เทคนิคที่ 1 รับรู้ว่าความเก่งกำลังถูกเรียก ไม่ใช่จำเป็นต้องใช้ นักรบระดับลึกแยกให้ออกว่า ความเก่งกำลังถูกเรียกในใจ หรือถูกเรียกจากสถานการณ์จริง การรู้ว่าฉันทำได้ไม่เท่ากับฉันต้องทำตอนนี้ วิธีการฝึกเมื่อใจเริ่มคิดล่วงหน้า เริ่มวางแผน หรือเริ่มเตรียมพิสูจน์ ให้หยุดรับรู้ว่าความเก่งกำลังขยับขึ้นมาในใจ โดยยังไม่ต้องตัดสินใจใช้มัน ตัวอย่าง เมื่อมีปัญหาเล็กๆ รู้ว่าจัดการได้ แต่ยังไม่เข้าไปจัด เมื่อมีคนลังเล รู้ว่าช่วยชี้นำได้ แต่ยังไม่พูดทันที เทคนิคที่ 2 เลื่อนการใช้ความเก่งออกไปหนึ่งจังหวะ นักรบระดับลึกไม่ห้ามตัวเองเก่ง แต่เขาฝึกไม่รีบ การเลื่อนไม่ใช่การปฏิเสธ แต่คือการดูว่าถ้าไม่ใช้ความเก่งทันที ชีวิตจะจัดการได้เองแค่ไหน วิธีการฝึกไม่อยากเข้าไปแก้ ให้เลื่อนออกไปหนึ่งช่วงเวลา อาจเป็นไม่กี่นาทีหรือข้ามไปวันถัดไป แล้วสังเกตว่าอะไรเปลี่ยนไป ตัวอย่าง เมื่องานดูช้าไม่เร่งแก้ทันที บทสนทนาค้าง ไม่รีบสรุปให้จบ เทคนิคที่ 3 ใช้ความเก่งเมื่อสนามเรียก ไม่ใช่เมื่อใจไม่มั่นคง นักรบระดับลึกใช้ความเก่งเมื่อมันจำเป็นต่อสนาม ไม่ใช่เมื่อมันจำเป็นต่อความรู้สึกปลอดภัยของตัวเอง ความเก่งที่ถูกใช้ในจังหวะที่ใช่ จะไม่หนักและไม่ต้องพิสูจน์ วิธีการฝึกถามตัวเองสั้นๆก่อนลงมือว่า ถ้าฉันไม่ทำตอนนี้จะมีอะไรเสียจริงไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ คุณยังไม่จำเป็นต้องรีบใช้ความเก่งนั้น ตัวอย่าง เห็นความผิดพลาดเล็กน้อย ให้ปล่อยผ่าน เห็นเรื่องสำคัญจริง ลงมือโดยไม่ต้องอธิบายมาก สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 ความเก่งไม่ใช่ความจำเป็น เมื่อใจอยากจัดการเร็วเพื่อให้รู้สึกมั่นคง แค่รับรู้ว่าความเก่งกำลังถูกเรียก โดยยังไม่ใช้ เทคนิคที่ 2 เลื่อนได้ โดยไม่เสียคุณค่า เมื่อไม่สบายใจ ให้สังเกตว่าการไม่สบายใจนั้นเกิดขึ้นเมื่อยังไม่ใช้ความสามารถ ให้เลื่อนการใช้ความเก่งออกไปหนึ่งจังหวะ เทคนิคที่ 3 ใช้เมื่อสนามเรียก ให้ถามว่าถ้าไม่ทำตอนนี้จะเสียอะไรจริงไหม เมื่อคุณเริ่มวางความเก่งไว้ข้างตัวได้ ชีวิตจะไม่ได้เงียบลงทันที และคุณอาจไม่ได้รู้สึกโล่งอย่างที่คิด สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือความรู้สึกแปลก เหมือนยืนอยู่กับตัวเอง โดยไม่มีบทบาทมาค้ำ แต่ตรงนั้นเองคือจุดที่นักรบระดับลึก เริ่มเห็นชัดว่าศักยภาพไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่ครบ เพียงแค่ไม่ถูกดึงขึ้นมาใช้งาน เพื่อกลบความไม่มั่นคงอีกต่อไป การไม่รีบกลับไปเก่ง ไม่ใช่การถอย แต่คือการหยุดวิ่งเพื่อฟังว่าชีวิตกำลังเรียกด้วยจังหวะแบบไหน และเมื่อคุณไม่รีบแสดง ไม่รีบพิสูจน์ ไม่รีบยืนยันคุณค่าของตัวเอง บางอย่างในใจจะเริ่มนิ่งพอ ให้คุณอยู่กับศักยภาพของตัวเองได้จริงๆ โดยไม่ต้องแปลงมันเป็นผลงานหรือคำอธิบายใดๆ ในวันต่อไปเราจะค่อยๆเข้าไปดูว่า การอยู่กับศักยภาพ โดยไม่รีบแสดงออกนั้น เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับชีวิตอย่างไร ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณเก่งขึ้น แต่เพื่อให้คุณไม่ต้องเร่งใช้ความเก่ง เพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองยังมีที่ยืน และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มของการขยับ ที่ไม่ต้องใช้แรงเดิมอีกแล้ว พบกันวันที่ 306 การอยู่กับศักยภาพโดยไม่รีบแสดงออก นักรบระดับลึก อยู่กับพลังของตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร